นะครับ ก็เริ่มทยอยกันมารับแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็ช่วยช่วยบรรเทาค่าใช้จ่ายได้นิดนึงเนาะเอาไปจ่ายค่าเน็ตได้ เดือนสองเดือนนะสองเดือนครึ่ง อ่าลองดูซิแล้วก็ช่วยตอบคุณหน่อยครับใครที่อ่าทักทายครูเข้ามานะครับ ดูหน่อยซิรูปใดเป็นการเลื่อนขนานครับกขคงจ้า รูปไหนครับ
งองูปะคะครูคะ
อ่าน้องปลายงององูถูกต้องมีอีกไหมครับมีรูปไหนที่น่าจะเป็นการเลื่อนขนานอีกไหมครับ รู้ได้ไงเนี่ยยังไม่ทันสอนเลยนะ <laughs> มีรูปไหนน่าจะเป็นการเลื่อนขนานอีกไหม เช็คเช็ค
ขอไข่นะคะ
ถูกต้อง อยู่คนเดียวแล้วเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วรูปอื่นล่ะครับแล้วรูปกอไก่อ่ะ เมื่อกี้มีอะไรบ้างนะการหมุนการสะท้อนใช่ไหมการเลื่อนขนานการ translation กอไก่นี่น่าจะเป็นอะไร
สะท้อนค่ะ
สะท้อนไม่ไม่สะท้อนไม่สะท้อน <laughs> สะท้อนนั่นคอควาย กอไก่จะเป็นการอะไรหรืออันเดียว การหมุนนะครับการหมุนจริงๆมันจะมีการ อ่าการหมุนนั่นแหละซึ่งการหมุนมันต้องมีจุดหมุนถูกไหมแล้วจุดหมุนก็คือตรงอ่ามุมประตูนั่นเองเนาะ ส่วนคอควายนั่นก็ชัดเจนนะครับว่ามันคือการสะท้อน เนาะ ไปแล้ว อ่าทันวลัยไปไหนแล้วเนี่ยออกมาแล้วเข้ามาเช็คชื่อออกไปแล้วเหรอ เข้ามาก่อนทันวลัย อ่าไปดูซิว่า วันนี้การเลื่อนขนานพูดถึงอะไรอีก นะครับ มันมีสมบัตินักเรียนครับการเลื่อนขนานเนี่ยถ้าจะบอกว่ามันเป็นการเลื่อนขนานจริงๆหรือเปล่า จะต้องมีสมบัติทั้งสามข้อนี้ นะ ก็คือหนึ่ง เมื่อเลื่อนไปแล้วนะครับ รูปต้นแบบกับรูปใหม่นะครับจะต้องทับกันอย่างสนิทอันนั้นหมายความว่าเมื่อเลื่อนไปแล้ว ทำไมเอ่ย มันจะต้องไม่ใหญ่เกินมันจะต้องไม่เล็กเกินแต่มันจะต้องเท่าเดิม อ่าอันนี้คือข้อแรก นะครับสมบัติของข้อแรกต้องจำให้ได้ให้ดีนะครับมันมีสามข้อ ข้อสอง ส่วนของเส้นตรงนะครับที่เชื่อมระหว่างจุดที่สมในกันจะต้องยาวและขนาดการเท่ากันทุกเส้น มันจะเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวครูไปอธิบายรูปข้างล่าง สาม ส่วนของเส้นตรง บนด้านของรูปนะครับและรูปที่สะท้อนไปเนาะ ส่วนนั้นจะต้องขนานกันและยาวเท่ากันนะครับ สามข้อนี้เดี๋ยวครูอาจจะถ่ายหนังสือแล้วส่งไปให้พวกเรานะครับจะได้ทำความเข้าใจเพิ่ม ขออธิบายในตัวอย่างนี้ก่อนเกี่ยวกับการเลื่อนขนาน เนาะจากรูปข้างต้นเนี่ยอ่าเมื่อกี้เขาบอกว่าขอไข่กับงองัวถูกต้องแล้วนะครับเป็นตัวอย่างการเลื่อนขนาน มาดูตัวอย่างรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ กำหนดให้สามเหลี่ยม A prime B prime C prime นะขออ่านอย่างนี้แล้วกันเนาะขออ่านเป็น prime ไม่อ่าน dash เป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ ด้วย A นะครับ ไปทาง A prime นะครับ B เลื่อนไปทาง B prime นะครับ C เลื่อนไปทาง C prime เนาะก็จากรูปประมาณนี้ รูปสีเขียวนั่นคือรูปต้นแบบ เนาะและสามเหลี่ยมสีแดง นะครับ คือสามเหลี่ยมที่ได้มาจากการเลื่อนขนาน เนาะ ก็จะต้องเลื่อนมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ <laughs> ทีนี้เราต้องไปตรวจสอบครับว่าสมบัติของมันครบทั้งสามข้อหรือเปล่า อ่า ข้อแรกครับ เมื่อเลื่อน A B C ไปแล้ว เมื่อเลื่อนไอ้สีเขียวไปแล้วนะครับ มันไปทับกับสามเหลี่ยมสีแดงได้สนิทหรือเปล่า นักเรียนคิดว่าน่าจะทับกันสนิทไหม
สนิทค่ะ
สนิทครับ เพราะมันเป็นตัวอย่างครับ <laughs> ถูกต้อง และไม่จำเป็นต้องพลิกรูปด้วย จะเห็นได้ว่าไม่จำเป็นต้องขยับรูปเลย เมื่อเลื่อนสามเหลี่ยมสีเขียวมาเนี่ย จะสามารถประกบสามเหลี่ยมสีแดงได้อย่างพอดีนะครับ โดยไม่มีการ เปลี่ยนองศาหรือว่าใดๆก็ตาม ไม่ต้องหมุนรูปด้วย อันนี้คือสมบัติข้อหนึ่ง นะครับ ของการเลื่อนขนาน ข้อสอง อ่าเส้นส่วนของเส้นตรง A A prime นะครับ ส่วนส่วนของเส้นตรง A A prime คือเส้นไหน เส้นสีดำครับ เส้นสีเดียวเลย ที่เป็นเส้นสีดำ ส่วนของเส้นตรง B B prime รอยปะสีแดงนะครับ นี่นี่รอยปะรอยปะเนี้ยรอยปะสีแดง แล้วก็ส่วนของเส้นตรง C C prime ก็เป็นรอยปะสีแดงเหมือนกัน นะครับ เขาบอกว่าไง เขาบอกว่า ทั้งสามเส้นนี้ จะต้องขนานกันและกันครับ ขนานไหมครับ A A prime B B prime C C prime ขนานกันไหมครับสามเส้น
ขนานค่ะ
ขนานครับ เพราะตัวอย่างมันบอกครับว่ามันขนาน โอ้ตอบอยู่คนเดียวเลยน้องปลายนี่ไปบวกคะแนนอยู่คนเดียวเลยอ่ะชื่อจริงชื่อน้องอะไรนะ กูลืมอีกน้องปลาย
มนนภาค่ะ
มนนภา มาคนแรกเลยตั้งใจเรียนดีมาก บวกคะแนนให้มนนภาก่อนตอบอยู่คนเดียวเลยคนอื่นนี่สงสัยลืมเปิดไมค์หรือเปล่า บวกให้ห้าบวกเลย <laughs> นะจองไว้การันตีเกรดสี่ไปก่อนนะทำข้อสอบได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ต่อไปข้อสาม นะครับ ข้อสามก็คือให้พิจารณาด้านทีละด้านนะครับเนื่องจากเป็นรูปสามเหลี่ยมก็ต้องพิจารณาสามด้าน ไปดูส่วนของเส้นตรง เอ บี ด้านไหนครับนี่ครับ เอ บี นะครับ ไอ้เขียวๆนะ เอ บี นะครับเขาบอกว่าไปดูซิว่า เอ บี เนี่ยมันเท่ากับ A prime B prime ไหม และมันยาวเท่ากันไหม นะครับ ก็เท่าไหมครับน้องปาย ไม่ถามคนอื่นแล้ว
เท่าเท่าค่ะ
เท่า A เอ บี กับ A prime B prime เนี่ยเท่ากัน แต่ยังไม่พอนะ ต้องไปดูสามด้านเลย อ่า ในส่วนของที่เป็นฐานบ้าง บี ซี กับ B prime C prime ก็ต้องเท่ากันนะครับ แล้วก็ต้องยาวเท่ากันด้วย เท่ากันขนานกันนะ และอีกด้านหนึ่งด้านสุดท้ายของรูปสามเหลี่ยม ก็คือ ซี เอ นะครับ ซี เอ กับ C prime A prime สองเส้นตรงนี้ก็ต้องทำไม ขนานกันและและยาวเท่ากันด้วย นั้นจะเห็นได้ว่าการที่จะพิสูจน์ว่า รูปนะครับมันเลื่อนขนานไปหรือไม่เนี่ยต้องดูจากสมบัติสามข้อนะครับอย่างที่ครูได้พูดไป นะครับไอ้ที่สีฟ้าๆด้านบน นะ การเลื่อนขนานนั้นต้องมีสมบัติสามข้อนี้ วันนี้จะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราต้องมาช่วยครูนะครับ ต้องมาช่วยครูทำ ถ้าไม่ช่วยครูทำมันก็จะไม่สำเร็จแล้วมันก็จะไม่เสร็จ มันจะไม่จบคาบนะครับ มา มาช่วยครูทำเลย ก็จะมี รูปนะครับ ที่ครูอยากจะเลื่อนนะครับ ไม่รู้ครูอยากจะเลื่อนทำไมเนาะ อันนี้คือส่วนของอ่า สี่เหลี่ยมนะครับ ที่อยู่ในระนาบแกน x แกน y เนาะ จุด A นะครับ ตรงนี้ ก็คือจุดลบสี่ สองนะครับ จุด B ก็จะอยู่ที่แกน x ลบแปดนะครับ แกน y อยู่ที่สี่ จุด C ก็อยู่ที่ลบสี่ แปดนะครับ แล้วก็จุด D ก็จะอยู่ที่ x สอง y หกนะครับ อ่า ในตัวอย่างครับ โจทย์เขาเลื่อน เขาเลื่อนมาให้เราจุดหนึ่งครับนักเรียน อ่า เขาเลื่อนมาที่จุดนี้ครับ จุดนี้ครับ อีแดงๆนี้ครับ อันนี้มันเป็น A prime จ้า อ่ะครูขอถามหน่อยว่า ถ้า A prime มันอยู่ตรงนี้ เราเลื่อนขนานมาเนี่ย B มัน B มันน่าจะอยู่ตรงไหน ใครมีวิธีคิดยังไงบ้าง ถ้า A มันอยู่ตรงเนี้ย B มันมันน่าจะเลื่อนมาได้ยังไง มีไหม ใครมีวิธีคิดยังไงไหมครับ ลองลองอธิบายสิ is is man เนี่ย is man เนี่ยจะอธิบายได้ป่าวเห็นยกมือตลอดเลย มีใครมีไอเดียไงไหม ลองอธิบายสิ มีใครมีไอเดียหน่อยไหมว่าจะจะจะเลื่อนรูปนี้ยังไง ขอไอเดียหน่อย มีไหมครับโอ้ยเงียบเลย พอถามไอเดียนี่เงียบเลย จุด B มาไงดี จากรูปนี่จะสังเกตว่ามันมันเลื่อนมาทางขวามือใช่ไหมครับ มันไม่ได้ขึ้นมันไม่ได้ลงเลยนะ เพราะว่าจุด A เนี่ยมันอยู่ในระนาบเดิมเลยใช่ไหม แกน y เท่าเดิมเลย งั้นจุด B นี่น่าจะเลื่อนมาเท่าเดิมไหมครับ น่าจะเลื่อนมาเท่าเดิมนะ นักเรียนมีไอเดียไงบอกครูซิ อ่า ใครมีไอเดียอะไรเชิญเชิญพูดได้เลยจ้า
อยู่ตรงที่สามสี่หรือเปล่าครับ
ตรงไหนเอ่ยจุด B เหรอ สามสี่ใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่า มีไอเดียยังไงครับ มันถึงมาตรงนี้ได้ครับ B prime เนี่ย มองยังไง มองยังไง
ผมเห็น B กับ A ที่อยู่ฝั่งซ้ายอ่ะมันห่างกันสี่อะผมก็เลยเอาเจ็ดมาลบกับสี่อ่ะ
อ๋อ <laughs> ถูกต้อง อ่า อย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็คือ ไอ ดี นะ ตรงนี้ครูจะให้สังเกตตรงนี้ก่อนว่า A กับ B เนี่ย ในแนว ในแนวนอนนะครับ มัน มันห่างกันอย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย ถูกต้อง คือมันห่างกันสี่ช่วงใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเราจะเลื่อนขนานมันมาเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องห่างมา หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนกัน และในแนวความสูงครับ อ่า A กับ B ตรงนี้นะครับ มี มีช่วงสูงที่ห่างกันตรงนี้ สองช่วงใช่ไหมครับ เราก็สามารถเลื่อนขนาน B prime เนี่ยมา มาในลักษณะแบบ แบบนี้ได้เลยเนาะ หรือบางคนนะ อาจจะ โอ้ ลบเยอะไป บางคนอาจจะเลื่อนมองอย่างนี้ก็ได้นะครับ มองว่า A เนี่ยมันเลื่อนมาทางนี้กี่หน่วยนะครับ เนี่ยทางนี้ทางนี้กี่หน่วย เราก็สามารถเลื่อนอะไรครับ เลื่อน B เนี่ยมาในหน่วยที่มัน มันเท่ากันได้เนาะ มันมาในหน่วยที่มันเท่ากันได้ ก็มองได้หลายแบบนะครับ อันนี้ถูกต้องเนาะ โดยใช้จุด A เป็นจุดอ้างอิง ดีมาก อ่ะ ขอจุด C หน่อย จุด C นี่หาไงดี ใครมีไอเดียไงบ้าง จุด C นี่ใช้จุดอะไรเป็นจุดอ้างอิงดี หาไงดี หาไงดี ขอคนเสนอไอเดียหน่อย จุด C จุด C มีไหมมีไหมขอไอเดีย ขอไอเดีย ผิดได้ C จ้า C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  หาไงดี C เทียบกับจุดอะไรดีจะง่าย
จุด A ได้ไหมคะ
ได้อ่าถ้าจุด C เทียบกับจุด A นั่นหมายความว่ามันมันยังไงลูกมันยังไงลองอธิบาย
มันมันห่างกันหกช่องเหรอคะอันครูขีดขึ้นไปทั้งหกช่องค่ะ
โอเค ถูกต้องถูกต้อง มันก็มันก็ขยับเลื่อนขนานขึ้นไปหกช่องนั่นแหละนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับก็จะอยู่ตรง ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น C prime นะครับ อ่ะขอจุด D หน่อย จุด D นี่เล็งไงดี ใช้จุดอะไรเป็นจุดอ้างอิงดีจริงๆใช้ได้ทุกจุดแต่จุดไหนอาจจะมองง่ายมองยาก จุด D ใช้อะไรเป็นจุดอ้างอิงดี ใช้จุดอะไรดีครับ ใช้จุดอะไรดีใช้จุดอะไรดี ไม่ได้คำตอบแล้วดิ เอามันอยู่จุดอะไรเลยเอาจุด D อ่ะ D พาม D พามอยู่จุดอะไร มีใครตอบได้
สิบสามกับหกครับ
สิบสามกับหกนะครับอ่ะคิดยังไงคิดยังไงขอแนวคิด คำตอบยังไม่สำคัญเท่าแนวคิดอ่า
อ่าผมคิดว่า ไอ้ตรง อันเนี้ยครับตรง
ตรงไหนครับ
ลบสี่กับสองครับผมลงคำนวณแล้วมันได้หกอะ
ครับ
สองเอามาลบกับสี่ลบกับลบสี่อ่ะมันได้หกอะ
ลบสี่ อ๋อก็ขยับไปอีกหกช่องอย่างนี้เหรอ
ครับ
อ่าเยี่ยม <laughs> ก็เลื่อนมันมาได้เลยครับเลื่อนมันมาเทียบจาก C นี้ก็ได้นะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็คือมันห่างจากจุด C เนี่ยหกช่องใช่ไหมครับถ้าเราจะสร้าง D เนี่ยเราก็ต้องสร้างให้มันห่างมาหกช่องเหมือนกันแนวคิดเดียวกันนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยครับแล้วก็ลงมาสองหน่วย ตรงนี้ก็จะได้ D พาม ความจริงแล้ววันนี้นี่ก็จะเป็นการเลื่อนขนานแบบ แบบง่ายๆนะเนี่ย อ่า แล้วก็โยงหากัน ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ เฮ้ย เราสร้างแล้ว แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าว่ามัน มันเป็นรูปที่เลื่อนขนานจริงๆ เราต้องไปตรวจสอบคุณสมบัติสามข้อก่อน เนาะ ข้อแรกก็คือ หนึ่ง A ไอ้ที่เราสร้างเนี่ย สี่เหลี่ยม A B C D จากโจทย์เนี่ย มัน มันน่าจะทับ A prime B prime C prime D prime สนิทไหม มันน่าจะทับสนิทไหม
ทับทับสนิทค่ะไม่ต้องพลิกรูปค่ะ
โอ้โห ตอบได้ดีมากเลยน้องปาย รอคำนี้เลยใช่ไหม ทับได้สนิทนะครับ เพราะเราเราน่าจะไม่ผิดแล้วนะครับ ทับได้สนิทเลยนะ ทับรูป อันนี้ครูอาจจะอธิบายแบบเป็นภาษาพูดนะครับ A prime B prime C prime D prime ได้สนิท โดย โดยไม่ต้องหมุนรูปนะครับ อันนี้ก็คือตรงตรงและจุดประสงค์ข้อแรกของการเลื่อนขนาน ข้อสอง ข้อสองนี่เวลาแสดงเนี่ยอาจจะแสดงยากนิดนึง ต้องแสดงแบบนี้ ข้อสองเนี่ยคือจากจุด A ไป A prime ดูดีนะ A ไป A prime B ไป B prime นะครับ C ไป C prime นะครับ ครูอาจจะเขียนเบี้ยวนิดหน่อยนะครับ D ไป D prime ขนานกันทุกเส้นไหม ตรงขนานนะครับ ใครไปดูนิดหน่อยนี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าครูบางทีร่างไม่ตรงเลยครับ ต้องขนานนะครับ ก็คือ A ต้องดูสี่เส้นเลยนะลูก A เส้นตรง A ไป A prime ขนานกับ ขนานกับอะไรครับ B เส้นส่วนของเส้นตรง B ไป B prime ขนานกับส่วนของเส้นตรง C ไป C prime นะครับ ขนานกับส่วนของเส้นตรง D ไป D prime และทุกเส้นมีขนาดเท่ากัน อันนี้คือตรงตามนิยามเนาะข้อสามข้อสุดท้ายที่เราจะพิสูจน์ก็คือมันมีสมบัติสามข้อ ข้อสุดท้ายคืออะไรครับ ไปดูแต่ละด้านครับ นอกจากจะโยงหา A prime ไป B prime อ่า A ไป A B ไป B ต้องดูแต่ละด้านด้วยครับ ว่าแต่ละด้านมันเท่ากันไหม ก็คือแบบนี้ครับ อ่า ในส่วนของนี้ เส้นตรง เอ บี ครับ เส้นตรง เอ บี เท่ากับเส้นตรง A prime B prime ไหม ต้องดูสี่เส้นเลยนะครับ เท่าไหมนักเรียนนักเรียนคิดว่าเท่าไหม ส่วนของเส้นตรง เอ บี เท่าไหมครับ
เท่าค่ะ
เท่าค่ะ
เท่าครับเพราะเพราะว่าเราเราทำมาขนาดนี้แล้วครับมันจะไม่เท่ามันก็จะไม่ได้นะครับ ก็ส่วนของเส้นตรง เอ บี เท่ากับส่วนของ เส้นตรง A prime B prime และขนานกัน เราก็ทำแบบนี้กี่ด้านสี่ด้าน นะครับ ไปในส่วนของอะไรอีกครับ ไปในส่วนของ บี ซี ไปในส่วนของ B prime C prime นะครูจะลากแค่สองเส้นพอนะครับ บี ซี ส่วนของเส้นตรง บี ซี ก็เท่ากับส่วนของเส้นตรง อ่า B prime C prime นะครับ และขนานกัน แล้วก็ไปอีก สองด้านที่เหลือครับ C ซี ดี ครับส่วนของเส้นตรง ซี ดี เท่ากับ C prime D ไปละมงมือครูไปมาละและ ขนานกัน ในขั้นตอนพิสูจน์นี่มันก็จะยุ่งยากและส่วนสุดท้ายครับ อ่าส่วนของเส้นตรง เอ ดี ส่วนของเส้นตรง เอ ดี เท่ากับส่วนของเส้นตรง A prime D prime และขนานกัน ก็จึงสรุปได้ว่า เนี่ยแหละไอ้ที่เราสร้างมาใหม่เนี่ยมันเป็นการเลื่อนขนาน เพราะว่าเราได้เขียนสมบัติมาครบทุกข้อแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับการเลื่อนขนานวันนี้
ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ
เอาเอาการบ้านไหมไม่เอา <laughs> การบ้านจริงๆกูเตรียมไว้แล้ว ไม่ครับ มันแป๊บนึงนะตอนแรกกูสร้างการบ้านไว้แล้วเนี่ยแต่แค่เรียนไปเลื่อนนะเนี่ย เอาไว้เอาไว้วันพฤหัสนะเดี๋ยวให้การบ้านไปเลื่อนเองนะ <laughs> ได้ไหมเนี่ย เลื่อนได้มั้ง เดี๋ยวให้ลองโยงเส้นนะครับ เดี๋ยวจะลองคิดรูปแบบดูว่าจะให้การบ้านไหนดีวะ เอาประมาณโจทย์อย่างเงี้ย เดี๋ยวลองไปเลื่อนนะครับ วันนี้คุณจะแคปหน้าจอให้นะครับ สรุปบทเรียนซิไม่มีการบ้านเนี่ยวันนี้การเลื่อนขนานนะครับมีมีสมบัติอยู่สาม สามข้อเนาะข้อหนึ่งก็คือเมื่อเมื่อเลื่อนไปแล้วขนาดต้องเท่าเดิมนะครับจะใหญ่ใหญ่กว่าเดิมเล็กกว่าเดิมไม่ได้ ข้อสองนะครับจุด จุดที่เราเลื่อนไปนะครับ ต้องสี่จุดนะครับ สี่จุดห้าจุดหรือกี่จุดก็ตามนะครับที่เราใช้ในการเลื่อนเนี่ยทุกเส้นจะต้องขนานกันและมีขนาดที่เลื่อนไปในลักษณะเท่าเท่ากัน เนาะ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เลื่อนในลักษณะแนวนอนอย่างเดียวก็ได้มันอาจจะเลื่อนในลักษณะแนวนอนและขึ้นไปข้างบนหรืออาจจะเป็นแนวนอนแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างแบบนี้ก็ได้นะและอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายนะครับก็คือด้านนะครับมันต้องเท่าเดิมนะครับไม่ใช่ว่าเลื่อนไปแล้วด้านมันเล็กลง ก็แล้วก็มันต้องขนานกับรูปต้นแบบด้วย นะโดยหลักๆเราก็จะมีสามข้อตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวครูจะถ่ายรูปแล้วส่งไปให้นะวันนี้เรียนครึ่งชั่วโมงพอดีเลยนะครับ ไม่มีการบ้านนะ ก็ขอบคุณนักเรียนที่เข้ามาเรียนนะใครมีคำถามอะไรก็ถามมาเลยมีไหม บทเรียนวันนี้มีคำถามไหมครับ คะแนนสอบยังไม่บอกนะครับยังสอบกันไม่หมดเลย แต่ใครที่ส่งมาแล้วครูก็ได้รับนะครับแล้วก็ห้องเราเป็นห้องที่ส่งงานค่อนข้างจะครบมากกว่าห้องอื่นเนาะก็จะทวงงานไม่ยาก มีไหมมีคำถามไหม มีมีคนถามว่า
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีค่ะ
ครับ ถามว่าอะไรนะ เงินสองพันได้ได้มาแล้วแม่เอาไปหมดแล้วทำยังไงครับครู <laughs> อันนี้อันนี้ครูตอบไม่ได้นะ มีมีคำถามไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
โอเค เอาไว้เจอกันวันพฤหัสนะครับเดี๋ยวส่งการบ้านไปให้นะ ก็สวัสดีจ้าเด็กๆงั้นครูฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ